โรงเรียนเทศบาล2บางกะทู้ภายใต้การนำของท่านชัยนันท์ สุทธิกุลนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ได้ส่งโรงเรียนเทศบาล2บางกะทู้เข้ารับรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นขนาดเล็กเมื่อปีที่แล้วเราได้ส่งเข้ารับรางวัลพระราชทานเหมือนกัน ในระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ เราได้รางวัลชมเชย มาปีนี้ ก็ได้ส่งระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเพื่อเข้ารับรางวัลพระราชทาน นอกจากมีการสอนวิชาการเบื้องต้นแล้วเนี่ยเรายังให้นักเรียนของเราไปศึกษานอกสถานที่ โดยทางเทศบาลเมืองกะทู้ท่านนายกชัยนันท์สุทธิกุลได้ทำ MOU หรือข้อตกลงวิทยาลัยสารพัดช่างกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตทั้งสองแห่ง วิชาที่เราเรียนนะครับก็มีอย่างเช่น วิทยาลัยสารพัดช่าง วิชาช่างยนต์ ดนตรี อาหาร ขนมไทย หลายวิชาที่เราเรียนมาแล้วเด็กนำมาใช้เกิดประโยชน์ ในส่วนของสงขลานครินทร์เราได้เรียนวิชาคอมพิวเตอร์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นักเรียนได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ นี่คือจุดเด่นของโรงเรียนเทศบาล2บางกะทู้จากการที่นักเรียนไปเรียนทั้งสองแห่งเนี่ยสามารถมาประกอบอาชีพและมีรายได้ให้กับนักเรียนเองได้ การที่เทศบาลเมืองกะทู้จัดงานต่างๆเนี่ยเราก็ให้โอกาสนักเรียนโรงเรียนเทศบาล2บางกะทู้ไปออกบูธไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง การสกรีนแก้ว การออกร้านอาหารทำขนมทำส้มตำทำให้นักเรียนมีรายได้ แล้วก็สามารถที่จะจบม.3 เรียนต่อม.4 ม.5 ม.6 และเมื่อจบม.6 แล้วสามารถมีวิชาชีพติดตัวประกอบอาชีพได้